ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world to
เอาละครับสวัสดีเราผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านเลยนะครับผมนะดูเดินครับแล้วคลิปนี้ก็จะอยู่กับตำนาน Epic Time นะครับ Fernando Torres สักหน่อยครับ Epic Time ร่างนี้ก็จะเป็น Fernando Torres ปี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะครับส่วน play style ก็จะเป็น Goal Poacher ตำแหน่งก็จะเป็นกองหน้าเท่านั้นนะครับเอาละครับมาดูที่การใช้เท้าของตอเรสครับตอเรสเขาจะเป็นคนที่ถนัดเท้าขวานะครับแต่ว่าเท้าซ้ายเขาปานกลางนะครับไม่ได้แย่ก็ไม่ได้ดีธรรมดาเนาะส่วนอัตราการใช้เท้าซ้ายเนี่ยก็จะนานๆครั้งใช้นะครับส่วนฟอร์มจะเป็น standard เนี่ยทำให้บางนัดเล่นดีบางนัดก็เล่นไม่ดีนะครับยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะโอเคเนาะมาดูที่สกิลกันดีกว่าครับก็จะมี Double Touch Cut Behind Turn Score Move นะครับ Soft Control สกิลโหม่งจบสกอร์แบบท่าแปลกๆ First Time Shot One Touch Pass นะครับแล้วก็ปั่นไซก้อยแล้วก็ Take Back นะครับก็คือพยายามเอาบอลกลับมานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูการอัพ stat ของเขากันนะครับก็เดี๋ยวไปอัพ stat กันก่อนนะโอเคเข้ามาแล้วอืมยิงสิบครับจบสกอร์อยู่ที่สิบนะแล้วก็อ่ะไอกดผิดนะครับ <laughs> อันนี้ผมกดผิดนะเอาออกแล้วก็เป็นเลี้ยงบอลสองนะครับ Dexterity การหาช่องเนี่ยก็จะอัพเป็นสิบสองครับ Body Strength นะครับก็จะอัพเป็นหกเอ้ยไม่ใช่แปดนะ <laughs> โทษทีครับผมจำผิดนะแล้วก็ Aerial Strength เป็นสี่ครับโอเค Overrate สูงสุดก็จะได้ที่เก้าสิบหกนะครับพออัพไปแล้วเนี่ย boost ทีมอีกก็จะได้เก้าสิบเก้าพอดีครับโอเคเนี่ยเก้าสิบเก้าละเอ้าหลังจากที่เราอัพไอ้ stat มาแล้วนะครับมาดู stat ของเขานะครับการหาช่องเนี่ยจะศูนย์ถึงเก้าสิบสองนะครับ ball control เจ็ดสิบหกเลี้ยงบอลเจ็ดสิบแปดครอบครองบอลเจ็ดสิบสี่นะครับการจ่ายบอลเนี่ยจะไม่ดีเลยครับก็คือหกสิบหกครับก็ส่งยาวหกสิบสี่นะแล้วก็ finish เนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบสองครับโหม่งบอลแปดสิบสองการเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยเจ็ดสิบหกการปั่นโค้งแปดสิบสองครับ speed อยู่ที่แปดสิบสี่ speed ต้นแปดสิบสี่อ่าพลังการยิงเนี่ยแปดสิบสี่เหมือนกันครับแล้วก็จัมป์แปดสิบความแข็งแกร่งของร่างกายเจ็ดสิบแปดครับ balance เก้าสิบสี่ stamina แปดสิบครับจะเห็นได้ว่า อ่าจุดเด่นของตอเรสเนี่ยจะเป็นอยู่ที่การหาช่องและการจบสกอร์นะครับ balance ก็สูง ถือว่าเป็นกองหน้าที่ balance สูงเลยทีเดียวนะครับ มีความไวพอประมาณนะครับ ไม่ได้ไวเกินถึงกับจี๊ดนะ เดี๋ยวมาดู stat ของตอเรสตัวหัวตั้งกันครับ ก็การหาช่อง เก้าสิบห้า ครับ จบสกอร์ เก้าสิบสี่ balance เก้าสิบหก นะครับ ความแข็งแกร่งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบ นะครับ อ่าดูจาก stat เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่ง มี balance ที่ดีนะครับ การหาช่องดี จบสกอร์ดีนะ แต่ว่ามันจะคุ้มกับการเติมทองของเราที่จะต้องการเขาไหม ถ้าคุณเป็นแฟนคลับเขาคุณก็กดได้นะครับ มันดีต่อใจเนาะ เออ เด็กหงส์เนาะ แต่ถ้ามีกองหน้าตัวอื่นที่มันเก่งอยู่แล้ว ผมก็จะจะมองว่า เออยังไม่คุ้มที่จะเปิดทองนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะ อ่าก่อนอื่นครับการ์ด Epic Time ใบนี้ครับตอเรสศูนย์เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นปีที่เขา top form มากที่สุดแล้วครับ ผลงานโดดเด่นมากเลยนะ ก็หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่เชลซี แล้วก็ผลงานเนี่ยก็สู้ปีนี้ไม่ได้เลยนะครับ คือตอเรสเขาจะเป็นนักเตะที่ฟอร์มจะระเบิดก็คือระเบิดระเบ้อแต่พอจะเงียบก็คือหายไปเลยอะประมาณนั้นครับ ซึ่งมันเหมือนกันในเกมเลยครับ คือบางนัดเนี่ยผมเล่นผมพยายามปั้นตอเรสปั้นแล้วปั้นอีกครับ ไม่มีประตูจากเขาสักทีครับ พอได้ยิงก็ติดเซฟนะ แล้วก็หรือไม่ก็ยิงออกอะครับไอ้จริงๆ ยิงไม่ค่อยออกหรอกตอตอเรสเป็นตัวที่ยิงคมอยู่แล้ว เขาจะไม่ค่อยยิงแบบหลุดประตูอยู่แล้วนานๆทีมันจะมีบ้างนะครับ แต่พอยิงเข้ากรอบอะมันจะติดโกเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เออพอได้ยิงเข้ากรอบบ่อยๆไอ้นัดไหนจะมาเนี่ยคมแบบคมชิบหายเลยครับ แต่ถ้านัดไหนไม่มาก็คือยิงติดผู้รักษาประตู <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ แต่จุดเด่นของตอเรสนะครับผมก็ยังยืนยันว่าเป็นเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับ คือตอเรสในทุกๆ patch ทุกๆภาคเนี่ยเขาจะเป็นนักเตะที่กองหน้าที่ยืนตำแหน่งดีมากๆครับ ถึงจะเปรียบเทียบกับอ่าเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเออตอเรส สองพันยี่สิบเอ็ด มันดูโหดกว่าไงเพราะมันเร็วใช่ไหมแต่ตอเรสตัวเนี้ยมันเขาไม่ได้เร็วนะครับอ่ะยิงไกลเข้าไปเนี่ยด้วยความที่สึกไม่มี skill ยิงไกลอะครับ คือเขายิงไกลได้นะ แต่ว่าคือยิงไม่แรงอะเอาง่ายๆคือมันไม่แรงเท่าพวกที่มี skill อะครับ อ่า แล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงความเร็วของตอเรสใช่ไหมยอมรับว่าภาคเก่าๆก่อนหน้าเนี่ยคือตอเรสเขาเร็วกว่านะครับ แล้วก็ไอ้ร่างเนี้ยไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ ผมมองว่าไม่ค่อยเร็วนะครับ ถามว่าวิ่งทะลุช่องฉีกกองหลังพอได้ไหมพอได้นะครับ ถ้าเป็นจังหวะแบบว่าหลุดเป็นทุ่งจริงๆอ่ะแต่ถ้าจังหวะแบบ ห้าสิบห้าสิบอ่ะคือจะฉีกกองหลังเขายากมากนะครับ เพราะว่าตอเรสเขาไม่ได้เร็วขนาดนั้นไงก็อย่างที่ผมบอกไปครับตอเรสการยืนตำแหน่งเนี่ยการยืนตำแหน่งเขาดีจริงๆครับก็บุกไปครับผมบุกทางปีกนะผมลองเปิดโหม่งนะอ้าวเปิดเดียดวะ <laughs> อ้าวแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ได้ด้วยครับ นี่ครับคือการยืนตำแหน่งของเขาการเข้าหาบอลยิงประตูอย่างเงี้ยคือความเป็นเพชฌฆาตอะเขามีนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวมาดูจังหวะความเร็วของเขาครับอ่าความชิ่งไป อันนี้คือหลุดแล้วนะครับ คืออันนี้คือความเร็วนะ ดูดิครับแบ็คมาวิ่งมาแบบโอ้โหโดนแย่งไปเฉยทั้งทั้งที่หลุดไปแล้วครับแต่ก็แบบ เออมี skill track back นะครับก็แย่งบอลกลับมายิงได้นะเออ นี่ครับถ้าเป็นโอซิมเฮงหรืออัมเบ้อะผมมองว่าเสร็จไปแล้วครับในถ้าเราเล่นทะลุช่องอย่างเงี้ยนะคือถ้าเป็นโอซิมเฮงนะ คือเสร็จไปแล้ว <laughs> คือกองหลังก็วิ่งไม่ทันหรอกครับแต่ถึงอย่างนั้นครับความเร็วเนี่ยถึงจะไม่ได้มีมากมายนะแต่แกผมก็มองว่าแกเป็นกองหน้าที่ชี้ช่องปุ๊บหลุดปั๊บอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูครับปาเลสิตจ่ายเข้าไปเนี่ยชี้ช่องเมื่อกี้แล้วก็หลุดไปเลยครับ จ่ายให้ยอนคราฟยิงเนี่ยเรียบร้อยใช่ไหมคือการยืนตำแหน่งของตอเรสมันดีจริงๆการหาช่องเนี้ยคือระดับ god เลยฮะหาหาช่องนี่อย่างกับรีโมทนะครับแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายเงี้ยถึง balance จะดีความแข็งแกร่งดีแต่ว่าความเร็วมันไม่ได้สูงถ้าคุณหลุดไปมันก็มีเป็นโอกาสที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่คุณอาจจะไม่ได้ยิงนะครับ อ่านี่ครับมาดูจังหวะนี้ครับชาบี้จ่ายไปชิงบอลกับโยฮันคาครับทิ้งทะลุช่องเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ยิงในกรอบเขตโทษเข้าเข้าไปครับคือการยิงในกรอบเขตโทษเนี่ยผมมองว่าก็คมแหละแต่ว่ายิงไกลไม่ได้เลยนะครับเขาไม่มี skill ปั่นโค้งไม่มี skill ยิงไกลนะครับอ่า knuckle shot ก็ไม่มี dribbling shot ก็ไม่มีนะครับคือการยิงของเขาจะต้องยิงในกรอบเขตโทษเท่านั้นนะที่ผมมองว่าชัวร์มากๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับนัดไหนจะมาก็ไม่มาจริงๆครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูการเล่นลูกตั้งเตะครับคาร์ลอสเปิดไป แล้วก็ ชาร์จม่วงยิงเข้าไปเรียบร้อยครับคือการเล่นลูกกลางอากาศของแกผมมองว่าบางครั้งมันแปลกๆคือการที่เพื่อนฝั่งปีกเปิดไปอ่ะ บางครั้งแกไม่ค่อยชอบโหม่งนะครับเอาจริงๆก็คือผมไม่รู้ว่าทำไมเว้ยแกชอบตั้งป้อมใช้เท้ายิงอ่ะ เออบางครั้งมันเป็นบ่อยมากนะครับการเล่นลูกกลางอากาศก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ อ่าแล้วเป็นไรอ่ะเออเออคือเขายอมแพ้แล้วครับเขาออกไปแล้วนะ <laughs> ก็ว่าอยู่มันวนๆอะไรวะเนี่ยแล้วยังมีอีกเรื่องนะครับผมมองว่าแกเป็นกองหน้าที่แปลกอ่ะ คือแกชอบโฉบกองหลังไปยิงเงี้ยเออเนี่ยผมยกไปแล้วก็กองหลังเขาสกัดได้นะแต่ว่าตอเรสมันโฉบไปยิงอ่ะ คือไอ้ลูกที่แบบว่าคุกคิกกุลุกกุลิก <laughs> ยังไงเดีย คือบอลแบบไม่อยู่กับร่องกับรอยจะชอบไปอยู่กับตอเรสอ่ะเอาง่ายๆนะครับ คือไอ้ลูกที่แบบว่า ไอ้ศัตรูโดนแบบฮะอะไรวะหลุดไปได้ไงวะอะไรประมาณนี้มันจะมีเยอะนะครับลูกคุกคิกคุกคิกอ่ะเออแล้วตอเรสได้บิดบอลไปยิงอะไรประมาณนั้นนะเออมันจะเยอะนะครับผมเล่นกับน้องผมเนี่ยน้องผมยังงงเลยครับบอกฮะอะไรวะมึงแย่งไปได้ไงวะ <laughs> เออประมาณนั้นนะครับอาจจะมี skill track back ก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ถามว่าตอเรสเนี่ยเล่นง่ายไหมเล่นง่ายครับแกหาช่องดีไงอ่ะครับ behind turn แล้วปั่นโค้งเรียบร้อยอย่างสวยครับ เนี่ยครับคือแกเล่นง่ายจริงๆครับอ่าถ้ายอมรับนะเพราะว่า เอ ไอ แกดีไงแต่ว่าถ้า เรื่องสภาพร่างกายอะไรอย่างเงี้ย คือจุดเด่นก็เป็น balance หาช่องใช่ไหมแบบ ไอ้เรื่องที่ความเร็วอ่ะมันเป็นปัญหาจริงๆนะเว้ยคือถ้าเราเอาไปเล่นกองหน้าตัวเดียวอ่ะแล้วจังหวะสวนกลับอะไรเงี้ยเราวิ่งตั้งแต่กลางสนามอะไรเงี้ย คือมันไปไม่รอดเหมือนพวกโอซิมเฮงเอ็มบัปเบ้ฮาแลนด์อะไรอย่างงี้ไง แต่ว่าถ้าคุณเล่นหน้าคู่นะครับคอยหาอีกตัวหนึ่งมาหลอกล่อให้หรือว่าชิงบอลกันปั้นเกมอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าโอเคมากๆเลยครับและนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของผมนะครับที่ผมเล่นตอเรสมาเท่าที่ผมรู้สึกได้นะก็เป็นตัวที่เก่งครับยอมรับเลยก็เป็นตัวที่อีกตัวหนึ่งที่เก่งเหมือนกันครับถึงจะเล่นลำบากหน่อยแต่ถ้าเราหาวิธีเล่นดีๆเนี่ยก็เป็นตัวที่โหดเหมือนเดิมครับยังไงก็เป็น Epic Time นะเก่งอยู่แล้วครับแล้วความคุ้มค่าในการเปิดเนี่ยสมควรแต่แบบเสียตังค์ไหมผมมองว่าถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลใช่ไหมมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความรู้สึกที่ดีดูตอนตอเรสเล่นนะครับเพราะว่าตอนตอเรสที่เขายังอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็โหดจริงๆแหละ อ่า แบบแตะบอลเบาๆก็ยังเป็นประตูอ่ะอ่ะเอาง่ายๆนะครับคือหาพื้นที่หาช่องดีมากครับจิ้มบอลเบาๆยังเป็นประตูเลยคุณ <laughs> คือ เขาเป็นคนที่มีกลิ่นการทำประตูสูงอะเอาง่ายๆนะกูดูโบล็อกแบบจบเพิ่งจบไงเออกูอิน <laughs> ส่วนสำหรับใครนะครับที่ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยผมอาจจะมองว่าแบบยังไม่คุ้มนะผมมองว่าเป็นตัวที่ไม่คุ้มกับ การนะเสียเงินไปเปิดนะครับโฉบอีกแล้วเห็นไหมโฉบอีกแล้วโอ้โหมันยิงไม่เข้า <laughs> คือถ้าพูดถึง goal poacher ครับ goal poacher ที่เขาสามารถทำได้ทุกอย่างจริงอ่ะมันก็คือโอซิมเฮงอ่ะเออคือโหม่งดี มีความเร็วยิงดีมีความแข็งแกร่งใช่ไหมเออมันก็มันแล้วแต่นะครับถ้าอยากเปิดก็ โอเคมันคือเงินของคนเรามันไม่เท่ากันนะเอออันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับเอาละครับผมก็สรุปการใช้ตอเรสไปเพียงเท่านี้ครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบนะ คือผมมองว่าแกก็เป็นตัวที่ดีจริงๆนั่นแหละนะแค่มีปัญหาเรื่องความเร็วแค่นั้นเองนะครับหาถ้าเราวางแผนดีๆหาวิธีเล่นดีๆยังไงก็โหดเหมือนเดิมครับเพราะว่า Epic Time ก็คือ Epic Time ตอเรสก็คือตอเรสครับเก่งเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีมากครับไปสวัสดีครับสวัสดีมากเลยวะ <laughs> โอเคไว้เจอกันครับ